สวัสดีครับ ผมนายชยุต บรรพต รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งหกเก้าหก ครับ sec สองห้าหนึ่งครับ
ผมนาย Passawish PAKTIWONG รหัส หกสองหนึ่งศูนย์ห้าห้าสองสองศูนย์ศูนย์ ครับ sec สองห้าหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายลัญจกร เยื้องทับ หกสองหนึ่งศูนย์ห้าห้าสองสองหกเก้า sec สองห้าหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ข้อ สิบ นะครับ โจทย์บอกว่านับเลขฐาน สิบหก แบบนับขึ้นทีละ หนึ่ง นับจาก ศูนย์ ถึง F นะครับ แล้ววนใหม่ที่ ศูนย์ แล้วแสดงผลออก segment หนึ่งหลักนะครับ ในส่วนของโค้ดนั้นจะเป็นคล้ายกันในข้อ เก้า เลยนะครับ ก็คือเริ่มมาแล้วก็จะ start แล้วก็ call ที่ loop หนึ่ง แล้วก็จะให้โหลดที่ อาร์ สิบหก เป็น หนึ่ง ทุกตัวนะครับ ก็คือ ศูนย์ เอฟ เอฟ นะครับ เสร็จแล้ว output เราก็จะให้โหลด สิบหก ไปที่พอร์ต A นะครับ และในส่วนของ loop สอง นะครับ เราก็ให้ แซด แอล เป็นบิตล่าง ส่วน แซด เอช เป็นบิตบนนะครับ โดยที่ segment อันนี้นะครับ เราจะมาจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ศูนย์ ไปถึง F นะครับ ตามที่โจทย์กำหนด และเสร็จแล้วในส่วนของ loop ที่ สาม นั้น เราก็จะเอาค่า Z นั้นมายัดใส่โหลดที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วโหลดที่ ยี่สิบ นั้นออกไปที่พอร์ต A นะครับ แล้วเราก็เรียกมา delay นะครับ มา delay จะประมาณนี้ครับ และเสร็จแล้วต่อจากนั้นเราก็จะทำให้ อาร์ ยี่สิบ ที่เป็น output นั้นเราถึง F นะครับ ถ้าในส่วนถ้ามันไม่ถึง F นะครับ เราก็วนไปที่ loop สอง และโดยการเพิ่มบิตนะครับ มันจะทำให้ค่าเพิ่มขึ้น พอค่าเพิ่มขึ้นเสร็จแล้วก็วน loop ไปที่ loop สาม ก็คือ loop นี้ใหม่เพื่อให้ค่ามันถึง F ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ แล้วก็จากโค้ดดังกล่าวเราก็จะแสดงผลออกมาได้ประมาณนี้ครับ
จบแล้ว